สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง
เธอจงพิจารณากายที่อาดูล เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออก ซึ่งคนเขาพากันปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นกาย เป็นของว่างเปล่า มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าเวียนมาสู่โลกนี้อีก เธอจงสำรอกความพอใจในภพชาติเสีย เธอจักสงบระงับอยู่ตลอดไป สรีระกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความหยิ่งทะนงอหังการ ความลบหลู่ดูหมิ่น ความช่อฉน และความโศกเศร้าทั้งปวง
ขออานุภาพแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพภุมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพเทวานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพง พนา บทที่สามสิบห้า เยือนอินเดียครั้งที่สามของท่านเรชุงปะ การได้รับชัยชนะต่อนักปริยัติธรรม ตามแบบฉบับของท่านมิลาเรปะ ทำให้ท่านเรชุงปะศิษย์เอก เกิดมีความเห็นส่วนตนว่า การเรียนรู้ปริยัติธรรมเพื่อเอาไว้ตอบโต้กับนักบวชคงแก่เรียน เป็นสิ่งสมควรกระทำ เพื่อความสมบูรณ์ครบทั้งปริยัติและปฏิบัติ อีกอย่างหนึ่ง การที่ท่านจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เช่นท่านมิลาเรปะนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ และท่านมิลาเรปะก็คงไม่สอนด้วย ท่านเรชุงปะได้นำความตั้งใจของตน ที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมทางด้านปริยัติต่อในประเทศอินเดีย เสนอขออนุญาตต่อท่านมิลาเรปะ ท่านมิลาเรปะได้กล่าวคัดค้าน และตักเตือนว่า ถึงจะเรียนรู้ถ้อยคำมากมายปานใดก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าจะได้รับชัยชนะในการโต้เถียงเสมอไป เหมือนที่ท่านได้แสดงให้เห็นแล้วว่า นักบวชผู้คงแก่เรียนก็ยังยอมแพ้ท่านด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ จะมีเพียงแต่พระพุทธองค์เท่านั้น ที่ไม่ได้มีผู้ใดสามารถทำให้จำนนด้วยถ้อยคำได้ ดังนั้นจึงควรสนใจต่อการปฏิบัติบำเพ็ญให้มาก จะเป็นการไม่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ การสละอุทิศตนและละเลิกความมุ่งหวังแบบโลกโลก เป็นสิ่งดีที่สุดที่สมควรกระทำ การใช้เวทมนต์คาถานั้นทำให้แม้แต่ตัวท่านเอง ก็ยังเคยได้รับวิบากผลที่เลวร้ายมาแล้ว จนต้องอยู่ภายใต้การอนุเคราะห์ของท่านอาจารย์มารปะ ชีวิตนี้สั้นนัก จึงไม่ควรสูญเสียโอกาสสำหรับการปฏิบัติธรรมอีกต่อไป ท่านเรชุงปะมิได้ละความพยายามที่จะรบเร้าเพื่อจะไปให้ได้ ท่านมิลาเรปะเห็นว่าจะทัดทานไว้ไม่สำเร็จ ท่านจึงอนุญาต โดยมีข้อแม้ว่า ให้ศึกษาเฉพาะพระธรรม ชนิดไม่มีรูปแบบ ห้านัยยะจากทั้งหมดเก้านัยยะ ซึ่งอาจารย์มารปะได้ถ่ายทอดให้ท่านไว้แล้วสี่นัยยะ สำหรับอีกห้านัยยะที่เหลือนั้น ยังมีการศึกษาอยู่ในประเทศอินเดีย ท่านได้กำชับมิให้ศึกษาเกี่ยวกับตรรกศาสตร์และปรัชญา ซึ่งถึงแม้จะดูคล้ายกับว่าเต็มไปด้วยเหตุผล อย่างชนิดที่ยากจะโต้แย้งได้ก็ตาม แต่ก็อาจไม่ตรงกับปรมัตถสภาวธรรมจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจตระหนักชัดได้ด้วยตรรกศาสตร์และปรัชญา หรือถ้อยคำใดๆ ท่านมิลาเรปะได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากอุทิศตนต่อการปฏิบัติธรรม จนบรรลุถึงสภาพอมตะแล้ว ประกอบกับความชรา ท่านจึงไม่สนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติมอีกต่อไป อุบาสิกาชินดอโมและเลซิบุม พร้อมด้วยสานุศิษย์คนอื่นๆ ได้ช่วยกันตระเตรียมสัมภาระที่จำเป็นในการเดินทางให้แก่ท่านเรชุงปะ จากนั้นท่านมิลาเรปะ ได้อบรมสั่งสอน เน้นถึงแนวทางที่ควรจะสนใจศึกษา เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในอินเดีย มีภิกษุร่วมเดินทางในครั้งนั้นถึง สิบห้า รูป มีลามะนิงมาบาเป็นหัวหน้าคณะ เมื่อผ่านเข้าสู่ประเทศเนปาล ได้มีการเผยแพร่พุทธธรรมอย่างได้ผลดีมาก พระราชาแห่งเนปาล ได้ทรงให้การต้อนรับด้วยความยินดี เมื่อทราบว่าศิษย์เอกของท่านมิลาเรปะ ร่วมเดินทางมาด้วย อาจารย์ดีโปปา แห่งอินเดีย ได้ถ่ายทอดคำสอนแก่ท่านเรชุงปะ และคณะ ตามความปรารถนาทุกประการ ท่านเรชุงปะ ได้มีโอกาสพบแม่ชีมาจี ซึ่งเป็นผู้บรรลุบรมธรรมสูงสุดด้วย นางได้ถ่ายทอดคำสอนเกี่ยวกับการเจริญอิทธิบาทสี่ เพื่อให้สามารถดำรงสังขารไว้ได้ยาวนาน แก่ท่านเรชุงปะ นอกจากนี้ ท่านเรชุงปะยังได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ไสยศาสตร์เร้นลับบางอย่างเพิ่มเติมมาด้วย ก่อนที่จะเดินทางกลับสู่ทิเบต
อาตมาขอน้อมคารวะ ต่อท่านอาจารย์มารปะ ผู้ถ่ายทอดพระธรรม ขอได้โปรดอวยพรชัย ให้พวกเราดำเนินอยู่ในแนวทางแห่งคำสอนของท่าน ศิษย์เอกผู้นอกคอกของอาตมา ได้ฉงนฉงายกับแบบฉบับการโต้เถียงของนักปริยัติธรรม และกำลังละเลิกการปฏิบัติบำเพ็ญ แต่กลับมุ่งมั่นที่จะศึกษาปริยัติเพิ่มเติม นี้เป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ควรเอาแบบอย่าง เรชุงปะ เมื่อเธอใช้ชีวิตอยู่ในอินเดีย จงได้เน้นศึกษาแต่พระธรรม ของเทพธิดาที่ไม่มีรูปแบบ ซึ่งถ่ายทอดมาจากท่านวิสุทธิบุคคลนาโรปะ และจงอย่าได้ศึกษาพระธรรมอย่างผิวเผิน โดยมีเพียงแต่การจดจำถ้อยคำ เมื่อแรกเริ่ม ชีวิตพรหมจรรย์ อาตมาได้พบบุคคลที่ถูกต้อง อาตมาอุทิศตน ภายในอุ้งหัตถ์ ของท่านอาจารย์มารปะ ในท่ามกลาง อาตมา ได้ปฏิบัติตามคำสอนที่ถูกต้อง ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนา ที่ ภูเขาศิลาขาวฟันนาชา และในบั้นปลาย อาตมาได้ออกบิณฑบาต โดยปราศจากการข้องแวะกับญาติมิตรแต่อย่างไร ตั้งแต่อาตมาหมดความยึดมั่น ทั้งพระนิพพานและสังสารวัฏ อาตมา ย่อมปราศจากความหวัง และความวิตกกังวลใดๆในดวงใจ อาตมาย่อมไม่เคย ที่จะละเลยต่อการปฏิบัติบำเพ็ญ ครั้งหนึ่ง เมื่ออยู่กับคุรุมารปะของอาตมา บนภูผาที่สูงชัน ท่านอาจารย์ได้กล่าวกับอาตมาว่า พระราชาแห่งจักรราศี ของโภคะอันยิ่งใหญ่ ย่อมครอบครองอัญมณี และวิหก ที่มีห้าสายพันธุ์ ย่อมโผบินไปในแก่นสารสาระของพระธรรม อันกว้างใหญ่ไพศาล คำสอนอันวิเศษห้าอย่างในอินเดีย ยังอยู่รอดปลอดภัย ประทีปแห่งปีชายาน เป็นอันดับแรก การบำรุงรักษา ระบบประสาทและการเดินลมปราณ เป็นอันดับที่สอง สำหรับอันดับที่สามได้แก่ ปริศนาธรรมแห่งความปราโมทย์ อันดับที่สี่ ได้แก่นิมิตหมายแห่งเอกสภาวะเดียวของสกลจักรวาล และอย่างที่ห้า ความอิสระหลุดพ้นจากอัตตาตัวตน แห่งมหามุทราหรือสุญญตาธรรม คำสอนทั้งห้าอย่างนี้ยังมีสอนอยู่ในอินเดีย อาตมาแก่ชราเกินกว่าที่จะไปอินเดีย แต่พวกเธอ ซึ่งเป็นธรรมทายาทของท่านอาจารย์มารปะ สมควรที่จะไปอินเดียเพื่อศึกษามัน
เรชุงปะมีความยินดีมาก ได้หยิบแท่งทองคำชิ้นที่ดีที่สุด รีบมอบให้อาจารย์ของตน และกล่าวว่า อวยพรให้กระผมด้วยครับท่านอาจารย์ ขอให้ผมได้เสี่ยงชีวิตของผม เพื่อทำให้ความตั้งใจของท่านอาจารย์ เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ โปรดสวดภาวนาช่วยให้ผม ได้คำสอนของเทพธิดาตามคำพยากรณ์ ด้วยเมตตาธรรม และปรีชาญาณอันยิ่งใหญ่ของท่านอาจารย์ จงปกปักรักษาผมไว้ตลอดเวลาด้วย จงดูแลบุตรของท่าน ผู้ไร้ญาติขาดมิตรตลอดเวลา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จงได้สวดภาวนา เพื่อขจัดอุปสรรคทั้งมวลของเขา และเหนี่ยวรั้งเขาไว้ ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง จงได้สวดภาวนาปกป้องเขาในอินเดีย ทุกกาลสถานที่ที่เขาไปเยือน อินเดียซึ่งเป็นดินแดนที่อันตราย และเต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย โปรดสวดภาวนาชักนำให้เขาได้ผ่านพบครูที่ถูกต้อง ขณะที่ผจญภัยอย่างโดดเดี่ยวในต่างแดน ท่านมิลาเรปะได้กล่าวตอบว่า
เรชุงปะ ลูกเอ๋ย จงได้จดจำองค์ประชุมทั้งสาม แห่งข้อเตือนใจเจ็ดประการของอาตมาไว้ ตลอดเวลาในการเดินทางสู่อินเดีย วสีแคล่วคล่องต่อมรรคาแห่งลัทธิตันตระ คำสอนลึกซึ้งของคุรุ ธรรมวิจัยของตนเอง ทั้งสามองค์ประชุมนี้มีความสำคัญยิ่ง ฉันทะในการเรียนรู้ ความซื่อตรงต่อคุรุ ขันติธรรม ทั้งสามองค์ประชุมนี้เป็นสิ่งที่จักต้องสมาทานไว้เสมอ อานาปานสติภาวนา การเข้าถึงแก่นธรรม การช่ำชองในคำสอน เป็นเทคนิคสามอย่างที่เธอจะลืมเลือนไม่ได้ ทัศนียภาพแห่งสุญญตาธรรม ทัศนียภาพแห่งมายา ทัศนียภาพแห่งเหตุผลในพระคัมภีร์ เป็นแก่นสารสาระสามประการที่ต้องจดจำ กัลยาณมิตรที่ช่ำชองสุญญตา ประสบการณ์สงบเย็นในภายใน และการบำเพ็ญตบะธรรม ทั้งสามองค์ประชุมนี้เป็นสิ่งที่เธอจักต้องใส่ใจ การแนะนำคนเกียจคร้านเป็นอัปมงคล การอวดโอ่ต่อประสบการณ์ย่อมนำไปสู่ความตกต่ำ การเที่ยววนเวียนในหมู่บ้านย่อมทำลายชีวิตพรหมจรรย์ นี้เป็นอันตรายสามประการที่พึงต้องสังวร การเข้าร่วมประชุมกับบรรดาญาติธรรม การพบกับเทพธิดา งานประกอบพิธีกรรม ทั้งสามโอกาสนี้ เธอไม่ควรจะละเลย จงได้ระลึกถึงข้อเตือนใจทั้งหมดของอาตมา และปฏิบัติบำเพ็ญตาม
เรชุงปะได้ก้มลงกราบท่านอาจารย์หลายครั้ง และเตรียมตัวเดินทางไปอินเดีย มีพระภิกษุสิบห้าองค์ ร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย หัวหน้าของหมู่พระภิกษุคือท่านนิงมาบา ลามะ ซึ่งเรียกกันว่าจิตอัน ท่านเรชุงปะและท่านจิตอันประสบความสำเร็จงดงามในการเผยแพร่ธรรมที่เนปาล เขาได้พากันไปพบพาลิมาศิษย์ของท่านดีปูปาด้วย พระราชาแห่งโกกอมในเนปาล ตรัสถึงท่านเลชุงปะในคณะนักบวชว่า น่าอัศจรรย์ที่ศิษย์รัก นักบวชผู้ยิ่งใหญ่ที่ปฏิเสธการนิมนต์ของเราก่อนหน้านี้เดินทางมาเนปาล เมื่อไปถึงอินเดีย เรชุงปะได้พบท่านดีปูปา และได้รับคำสอนทั้งหมดที่ต้องการ ท่านดีปูปามีศรัทธาต่อท่านมิลาเรปะมาก ท่านฝากไม้เท้ากฤษณา มอบให้ท่านเรชุงปะนำมาถวายท่านมิลาเรปะ เมื่อกลับคืนสู่ทิเบต เรชุงปะได้มีโอกาสพบอรหันเถรี มาจิ เธอได้สอนท่านเรชุงปะ ถึงพุทธวิธีแห่งการมีชีวิตยืนยาว ท่านเรชุงปะได้เรียนมนต์ดำเป็นอันมาก จากนักบวชนอกศาสนาในอินเดีย บนเส้นทางขากลับสู่ทิเบต เรชุงปะได้พบท่านพาริมาในเนปาลอีกครั้งหนึ่ง ท่านมิลาเรปะเห็นการเดินทางกลับมาของเรชุงปะในนิมิต ท่านจึงไปดักรอต้อนรับที่ทุ่งบาลคู ดังนั้น บิดากับบุตรก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง นี้คือตำนานเรื่องราวของเรชุงปะและดีปูปา